เมื่อเช้านี้ดิฉันหลังจากนั้นดิฉันก็ ไป ชงอาหารกินนะคะแล้วก็ดิฉันก็นึกโหพระเจ้าลูกนี่แสนสบายเลยนะเนี่ย ไม่เห็นจะทุกข์ร้อนอะไรเลย ก็เป็นเพราะว่าพอมองที่กางเขนเรารู้แล้วว่ามันมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างพระเยซูกับดิฉัน นะคะพระเยซูทุกข์ทรมานเพื่อให้ดิฉันสบาย วันนี้ดิฉันอาจจะไม่ได้นั่งรถเบนซ์ไม่ได้อะไรแต่ดิฉันก็นั่งรถอะไรก็สบายอะ <laughs> มันไม่ได้มีเมื่อวานนี้ก็ยังบอกเลยดิฉันก็ใส่เสื้อทรงเดียวนี่แหละเพราะมันง่ายดี ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ได้เลยนะมันไม่ได้เลยมันกลัวคนอื่นว่าเอาเลยแต่เดี๋ยวนี้อะไรก็ได้ที่มันทำง่าย วันอาทิตย์นี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกเพราะวันอาทิตย์ไม่ค่อยได้นอนและผมก็ไม่มีเวลาไปทำเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่คาดผม <laughs> ใช่ไหม <laughs> ที่คาดผมเพราะคาดขึ้นมาปั๊บผมโด่งปุ๊บเลยนะคะมันก็ช่วยอะไรก็ได้ที่ทำให้เราง่ายแล้วก็ ทำช่วยเราได้ดีนะคะ หรือกางเกงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใส่กางเกงที่มันรีดยากละ เราก็กางเกงตัวละ150 บาทเนี่ยนะคะถึงเวลาตากก็สะบัดสะบัดแล้วมันก็ไปไหนก็ได้ เห็นไหมก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยเมื่อเช้ามีคนทักแล้วบอกอ๋อสตาร์ไว้ <laughs> นะคะเพราะอะไรเพราะเมื่อเรารู้สึกพอใจในตัวเองเพราะว่าพระเจ้ามองเราและเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเรารู้ว่าพระเจ้าโปรดปรานเราก็ไม่ต้องให้ใครโปรดปรานเราแล้ว มันจะอัตโนมัติเองเอเมนไหมคะเราจะได้ไม่เป็นท้าวแสนปมเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเนี่ยฉันด้อยกว่าเขาไหมอะไรไหมไม่เลย ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราและพระองค์มีแผนการในชีวิตของเราทุกอย่างที่เราทำและเราเชื่อฟังพระองค์เรากำลังเดินอยู่ในแผนการของพระเจ้า และไม่มีใครมาล้มเราได้ เอเมนนะคะงั้นก็อยากจะให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะแล้วก็ให้ร่วมมือกับพระเจ้าเสมอประกาศข่าวประเสริฐอย่าปล่อย อย่างเช่น เราก็มักจะพูดว่า ก็ช่างอ่ะ ก็พูดแล้วก็ไม่เชื่อก็เลยไม่มาก็แล้วไปแล้วเคยอธิษฐานให้เขาไหม เคยไหม <laughs> ก็เพราะว่ามันดื้อก็ปล่อยมันไปนะ ไม่ใช่เราต้องอธิษฐานนะคะ ดิฉันบอกเลยนะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนเดียวที่เชื่อพระเจ้านะคะคือมีคุณพ่อก่อนแล้วก็ดิฉันและเชื่อแล้วดิฉันทำไงดิฉันก็อธิษฐานดิฉันไม่มีฤทธิ์เดชหรอกที่จะให้ใครในครอบครัวมาเชื่อแต่ฤทธิ์เดชจากพระคำของพระเจ้าและจากความเชื่อของเราและในยึดมั่นในพระคำของพระเจ้ามันจะเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าเป็นผู้สัตย์ซื่อและรักษาสัญญาของพระองค์เสมอ